วัดบ้านสันมงคลเฮาอ่า นี่การจัดงานแข่งขันบอกไฟ
ครับนี่คือบรรยากาศการยกเบอร์นะครับ บอกไฟ
บางน้อยสงพาน บางน้อยอ่ะ บางมันพานเนาะ สงพาน
มีกี่บอกครับเนี่ย
เมียล้อเขาขาม
มีกี่บอกครับ เจ็ดสิบเจ็ดบอกครับเนาะ เจ็ดสิบเจ็ดบอกครับ งานวัดบ้านสัน
เออ
เป็นกินเหล้าผมก็
เดี๋ยวนี้กินกินนี่กินอยู่แต่กินไปเยอะไปเยอะครับ
นี่ครับศาลากำลัง เอาบอกไฟฝังถังนะครับ
เออนี่สลานนท์เนี่ย
เทคนิคเทคนิคเป็นไงเทคนิคเป็นไง
มันต้อง
การการฝังถังอะ
มันต้องกระแทกถังนะครับนี่ครับ
เอาใส่ประมาณประมาณเท่าไหร่
เดี๋ยวเรามาดูการใส่ครับเราต้องกระแทกถังให้มันแน่นก่อนเนาะ
อันนี้ใส่หน้าก็
ใส่ซ้ายนะครับต้องวัด
สีนี่วะ
ต้องวัดของกระบอกวัดกระบอกครับ
วัดเอาเนาะ กระบอกโพประมาณเท่าไหร่ครับ นี่เนาะ
เนี่ยนะครับเราดูตามนี่ก็ประมาณเกินเซนนะครับหรือห้ามิล
ประมาณห้ามิลเนาะ
ครับผมอ่านี่วางนี่นี่
ที่ออกมานะ
วางดูนะครับ
ใกล้กลางๆที่สุดนี่แล้วเนาะ
ครับผมเนี่ย
นี่
มาเช็คบอกเฮ้ยอยู่ได้อยู่เกินกลางเห็นเนาะ
ครับ
อ่านะครับ
ครับ
ประมาณนี้แล้วเอ็นเอ็นหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมือปั๊บได้ครับ
เดี๋ยวปั๊บเอาเนาะ
ครับผม
ทรายนี่เป็นทรายเปียกหรือแห้งครับ
สายโบก สายโบกสายแห้งครับ
ทรายแห้งทรายละเอียดเนาะ
ครับผม
ก็ต้องทรายละเอียดนะฮะคือพอนะ
ถ้าสายสายเปียะสายเปียะมาได้ครับเพราะวันเหมือนบะแน่นครับ
เจ้ามันกี่บกแล้วครับ
อ๋อนเจ้ามันนี่ได้สักสี่ห้าโบกเลยครับ
<laughs>
มาใครได้เฮ้ย ท่านมือมันสั่น มือมันมันนิ่ม
ครับ ใส่แล้วก็เอา
มาใกล้ๆครับ
เล็ก เล็กซอกซอก ยี่ได้ยี่ได้มันใจใส่เปียครับ
โอสายเปียะมัน มันเขย่าบ่ลงครับมันมีความชื้นครับ
ชื่นอะ อ๋อ
มันทำให้รุดง่ายครับกระบอกบอกไฟเขาจะได้เขาจะแตกครับจะสดจะแตกครับ
มันจะสดเลยนะเนาะ มันจะสด สดออกบ้องเลยเด้อ
ครับผม
เขย่าเขย่าไปนะครับเขย่าให้มันเต็มนี่เลยเนาะ
คือมันมันมันครับมันจะมันจะมีการแน่นของสเต็งของมันนะครับ
ครับ
อันนี้นี่ไม่ได้เขย่าของมันกับพี่นะครับ ลงไปจุ๊บนี่เนาะ
ครับ
ถ้าเขย่าไปเรื่อยๆก่อน อันนี้แตงลงปึ๊กอ่ามาลงแล้วครับ
นะเริ่มแน่นละ
ครับผมเริ่มแน่น อันนี้ก็ต้องเอาทะแยงมุมครับ ไปเรื่อยๆ
นี่เป็นเทคนิคนะครับเทคนิคไขเทคนิคมันนะครับเนอะ
ครับผม บางเจ้าประกอบส่วนครับ เดี๋ยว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 ถ้าเขาเขย่าแล้วก่อนเขาจะบอกวิธีการสวกของบางบางบางตำหาเนาะ
ครับบางตำฮะเดี๋ยวส่วงกำเนาะ
บางตำหาเปิ้นเนาะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวจะบอกให้ผมกำ
เดี๋ยวพร้อมกำนะครับเนาะ
ไปจู้คนหมดเลย
เอา
ครับผม อันนี้นี่ถ้าเป็นแฮมตำหาหนึ่งเปิ้นจะถ้าเปิ้นสวกเปิ้นสวกอีนะ
จริงๆถ้าว่า
อันนี้บักกี้บักกี้นี่ผมมันจะสวกอีนะครับเนาะ
เอามาจอดที่สูงก็ได้นะข้างล่างอ่ะ สูงก็ได้ลุ่มอ่ะเพื่อมันเดินมาก็ได้
มันจะแน่นมาละ
อ่า
ถ้ามันจอดยากอ่ะ
เนี่ยเขย่านะครับ
เรามีสิ่งตุ้มทั้งลุ่มหลายนะครับ
แฮมบางเจ้าเปิ้นก็จะสวกอี ครับผมแฮมบางเจ้าเปิ้นจะสวก สวกซ้ำ
แล้วแต่เทคนิคเนาะ
ครับผม อันนี้การเทคนิคของการฝัง ฝังบอกไฟนี่แล้วแต่นะครับ เอาเจ้าต่ำหาหลาย ๆ เจ้าว่า
ตอนนี้กำลังลงสิบนาที
ชอบใครชอบมันนะครับเนาะ
พิษถูกนะเนาะ
อยู่เจ้าอยู่เนาะ
ครับผม
มีพิษมีถูก
ประมาณตีหนึ่งเมื่อกี้
มีพิษมีถูก
นี่เราใส่ประมาณไหนเต็มนี่เลยไหมเนาะ
เดินทางมาอยู่
ใส่เต็มนี่นะครับ
ถึงถึงคอถึงคอบนเลยครับ
ขอบนเลย
เดี๋ยวเอาจะทายให้พร้อมกัน
ครับ
ตอน
พี่บันพี่บ้านหมู่สิบสอง
นะครับ
รวมถึงคณะกรรมการ
ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ
หลายฝ่าย จึงมีความเห็นว่า ได้จัดงานการแข่งขันบั้งไฟดอกโดยการขออนุญาต
ทรายสมน้ำมันมาดนี่นะเนาะ ทรายผสมน้ำมันมาดนะครับ
พระเดชพระคุณเจ้าท่านพระครู วัดพระสังวรท่านเจ้าว่าได้อนุญาต เจ้าสถานที่บริเวณวัดจุดดอกไฟและขอประชาสัมพันธ์เมื่อท่านใดที่ กินน้ำปานะเหล้าสุดา กระป๋องเบียร์เดียวท่านรักษาความสะอาดให้ผมตัวเก็บใส่รถท่านตัว เรามีถุงดำมือเนอะ มีถุงดำมือใส่เก็บไว้เป็นที่เป็นตัง เพราะว่าเคหสถาน วัดเขตอภัยทาน ยกเว้นขวดเหล้าขวดเบียร์ฝากระป๋องไว้นะเฮียเพื่อเฮียเพื่อในรถเจ้าจะตามมานะครับ
นี่ดื่มสดแน่นอนเนาะ
ต้องขอประชาสัมพันธ์ท่าน
แน่น
ครับผม
ได้เก็บ
สุดยอด
สัมภาระต่างๆที่ได้ท่านนำได้นำมานั้นเพื่อ รักษาความสะอาดให้ผมตัว
แหม ถ่ายดูโคตรชัด ใส่ตังตังบนนี่เหรอ เอาเอาออกก่อนหรือเปล่าเนี่ย
วันนี้เสียคู่มั่นมาจากแม่สาย
ฮะ ใส่บนเนี่ย
เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ออกอ่ะออกไปก่อนเดี๋ยวเดียวเขาเหลือขั้นหน่อยเดียวนะ เนี่ย
เหลือไว้พอพอเนาะ
นักสู้รุ่นสายน้ำคำยังมาแต่เหรอ
โอเค
ปอปอถามเดี๋ยวตู้เจ้าจะด่าหัว
นี่ก็คือ การฝังถังนะครับ เรามาดู
นะ อ่า
ขั้นตอนการจี้เลยเนาะ
ผู้ที่บอกห้ามกินเหล้าในวัด
ครับผม
การแข่งขัน
เดี๋ยวต้องรอนะครับ
แต่ถ้าให้กินในสั
ยังได้โจนอ่ะ
เอาเนอะ ที่ห้าพร้อม
บอก
ครับพร้อมแล้วจุดนะครับ
นี่หกสิบเอ็ดนะครับ
กระบอกที่หกสิบหก พร้อมแล้วจุด
โอ้ดีโอ้ได้ดีอยู่ หกสิบเอ็ดครับ เดี๋ยวเราฟังคะแนน
ครับผมกระบอกที่หกสิบสองก็จุดเลยนะครับเลย พวกเดี๋ยวนี้บอกไปงานจะอยู่ทางซ้ายนะครับ เดี๋ยวเรากลับมา